ยินดีต้อนรับสู่ Money Atlas พื้นที่แห่งการมองโลกผ่านเลนส์ของอนาคต ที่นี่เราไม่ได้แค่เล่าข่าวเศรษฐกิจ แต่เราปลดรหัสกลยุทธ์ของโลก เราไม่ได้แค่คาดการณ์ตลาด แต่เราพาคุณเข้าใจจิตวิญญาณของคลื่นเปลี่ยนผ่าน สำหรับการเจาะลึกข้อมูลกันวันนี้เอ่อเราจะมาลองพิจารณาแนวคิดการจัดพอร์ต Cryptocurrency กันค่ะ แต่จะเป็นจากมุมมองของ Money Atlas นะคะ คือเน้นมองที่คุณค่าแท้จริง มากกว่าจะวิ่งตามกระแสสั้นๆ ซึ่งก็น่าสนใจนะคะว่าเอ่อท่ามกลางความผันผวนมากๆ เนี่ยทำไมการมองหาคุณค่าถึงอาจจะสำคัญกว่าการไล่ตามกระแส แล้วก็เอ่อคำถามที่หลายคนสงสัยคือ Cryptocurrency เนี่ยมันเป็นแค่การเก็งกำไรจริง ๆ หรือเปล่าคะ
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าภาพจำของ Crypto ส่วนใหญ่เนี่ยเอ่อมันมักจะผูกกับการเก็งกำไรจริง ๆ นะครับ แต่ถ้าเรามองตามข้อมูลที่เรามีอยู่ หรือตามแนวทางที่เราคุยกันเนี่ย จะเห็นว่ามันเป็นเหมือนกับเอ่อระบบเศรษฐกิจแบบเปิดมากกว่า คือมูลค่าของมันไม่ได้มาจากแค่ราคาบนกระดานซื้อขายอย่างเดียว แต่มันมาจากเอ่อโครงสร้างพื้นฐานจริง ๆ เครือข่ายของคนใช้งานจริง ๆ ครับ แล้วก็นักพัฒนาที่เข้ามาสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ รวมถึงระบบนิเวศโดยรวมด้วยว่ามันแข็งแกร่งพอจะโตไปในระยะยาวได้ไหม
อ๋อค่ะ การมองแบบนี้มันทำให้เห็นภาพต่างไปเลยนะคะ คือไม่ใช่แค่ดูกราฟราคาแต่ดูไปถึงพื้นฐานจริง ๆ แล้วทีนี้มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเหรียญที่ดีที่สุด แบบว่าเหรียญเดียวจบเลยมีไหมคะ
เอ่อ ถ้าอิงจากแนวคิดที่เราคุยกันคำตอบก็คือไม่มีหรอกครับ ไม่มีเหรียญที่ดีที่สุดแบบนั้น เพราะว่าสิ่งที่อาจจะเหมาะกับเป้าหมายแบบหนึ่งมันก็อาจจะไม่เหมาะกับอีกเป้าหมายหนึ่งเลยก็ได้ครับ คือสิ่งที่สำคัญกว่าอาจจะเป็นเรื่องของเออการมีใจที่นิ่งพอ นิ่งพอที่จะเข้าใจสิ่งที่เรากำลังจะลงทุน แล้วก็ถือมันผ่านความผันผวนไปได้ โดยเฉพาะเมื่อเราอาจจะต้องจัดสรรเงินลงทุนไปในส่วนที่มีความเสี่ยงสูงขึ้นบ้าง เพื่อมองหาศักยภาพการเติบโตจริง ๆ ในระยะยาวครับ
อืมคำว่าใจที่นิ่งนี่สำคัญมากเลยนะคะ เพราะหลายครั้งเลยคนอาจจะเข้าซื้อได้ถูกจังหวะแล้วนะ แต่พอตลาดมันแกว่งแรงๆหน่อยก็อาจจะตกใจขายเร็วเกินไป การมองที่คุณค่าระยะยาวตามแนวทาง Money Atlas ที่บอกว่ามองจากโครงสร้างไม่ใช่ความหวัง อันนี้น่าสนใจค่ะ มันต่างจากแนวทางอื่นยังไงคะ
ครับ คือแนวทางนี้เนี่ยเอ่อมันจะเน้นการจัดสรรพอร์ต โดยดูจากบทบาท แล้วก็โครงสร้างของเหรียญในระบบนิเวศเป็นหลักเลยนะครับ เราจะแบ่งเป็นสัก สี่ ส่วนหลักๆ ครับผม ส่วนแรกเลยเนี่ยคือเหรียญหลัก Core Layer หนึ่ง อันนี้สัดส่วนอาจจะเยอะหน่อยประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์กลุ่มนี้เปรียบเหมือนเป็นโครงสร้างพื้นฐานหลักเลยครับ ที่ระบบอื่นๆต้องพึ่งพิง ก็จะเน้นถือยาวๆหน่อย เพื่อสะสมมูลค่า เช่น Bitcoin Ethereum หรืออาจจะเป็น Solana ครับ
ค่ะ ค่ะ เข้าใจค่ะ เหมือนเป็นฐานที่มั่นคง
ใช่ครับ ถัดมาส่วนที่ สอง ก็จะเป็นเหรียญเติบโตเชิงระบบ Growth อันนี้อาจจะประมาณ ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์พวกนี้มักจะเป็นพวก Layer สองที่มาช่วยเสริมประสิทธิภาพให้เครือข่ายหลัก หรืออาจจะเป็น Protocol Token ที่มีการใช้งานจริง ๆ บน dApp คือมันเติบโตตามการใช้งานจริง อย่างเช่น Arbitrum Polygon Matic หรือ Injective ไอ เอ็น เจ อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ คือเริ่มเห็นการใช้งานที่ชัดเจนขึ้น
ครับผม ส่วนที่ สาม คือเหรียญเชิงกลยุทธ์ strategic bet อันนี้จะลดสัดส่วนลงมาหน่อยประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นการมองไปข้างหน้าไกลขึ้น อาจจะ ห้าถึงสิบ ปีเลย ในกลุ่มอุตสาหกรรมที่เราคาดว่าจะมีบทบาทสำคัญมาก ๆ เช่นพวก เอ ไอ ที่อาจจะเข้ามาเปลี่ยนโครงสร้างดิจิทัล หรือ Infrastructure สำหรับเว็บ สาม อย่าง fetch.ai Render อาร์ เอ็น ดี อาร์ ซึ่งแน่นอนว่ากลุ่มนี้ความเสี่ยงก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยครับ
ค่ะ ฟังดูเป็นการเดิมพันกับอนาคตจริง
ใช่ครับ และส่วนสุดท้ายก็คือเหรียญทดลอง speculative อันนี้สัดส่วนน้อย ๆ เลยครับ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์พอ อาจจะใช้เพื่อทดสอบแนวคิดใหม่ ๆ หรือเรียนรู้พฤติกรรมตลาดเฉย ๆ อาจจะเป็นเหรียญมีม หรือโปรเจกต์เล็ก ๆ ที่เพิ่งเริ่มต้น แต่สำคัญคือต้องเข้าใจความเสี่ยงมาก ๆ และจำกัดวงเงินลงทุนให้ชัดเจนจริง ๆ ครับ
ๆ โห การแบ่งแบบนี้ชัดเจนดีนะคะ แต่ว่าเอ่อการมีสัดส่วนพวก strategic หรือ speculative เนี่ย มันก็ต้องอาศัยวินัย แล้วก็การวางแผนที่เข้มงวดมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่แบ่งเงินแล้วก็จบไป
ใช่เลยครับ ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ เพราะพอร์ตที่ไม่มีเป้าหมาย ไม่มีแผน ก็เหมือนเรือที่ไม่มีหางเสือนั่นแหละครับ คือเราต้องตอบตัวเองให้ได้เสมอว่า เราถือเหรียญนี้เพื่ออะไร เราคาดหวังผลตอบแทนเมื่อไหร่ และถ้าตลาดมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดล่ะ เรามีแผนรับมือยังไง การมีแผนที่ชัดเจน มันจะช่วยให้เราตัดสินใจอย่างมีเหตุผล ไม่ใช่อารมณ์นำทางครับ โดยเฉพาะตอนที่ตลาดมันผันผวนมากๆ
อืม สรุปได้ว่าหัวใจสำคัญของการจัดพอร์ตแบบเน้นคุณค่าตามแนวทางนี้ ก็คือต้องมีความเข้าใจ ทั้งเข้าใจในสินทรัพย์ที่เราลงทุน แล้วก็เข้าใจเป้าหมายกับความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้ด้วย แล้วก็บวกกับความนิ่งอย่างที่บอกเมื่อกี้ แล้วก็ความสม่ำเสมอในการทำตามแผนนะคะ
ถูกต้องครับ และต้องระลึกไว้เสมอด้วยว่า การลงทุนระยะยาวเนี่ยมันคือการมองไปที่ทิศทาง ไม่ใช่แค่ความเร็ว คืออย่าเอาเป้าหมายความมั่งคั่งในระยะยาวของเรา ไปแลกกับความตื่นเต้น หรือความอยากจะชนะในรายวันครับ
เป็นมุมมองที่ทำให้ต้องกลับมาคิดเลยค่ะ Crypto อาจจะเป็นโอกาสแห่งยุคจริง ๆ ก็ได้นะคะ ถ้าเรานิ่งพอที่จะมองมันในมุมที่ต่างออกไป คำถามทิ้งท้ายให้ลองไปขบคิดกันต่อก็คือ ก่อนที่เราจะสร้างพอร์ตเพื่ออนาคตเนี่ย เราได้สร้างความเข้าใจในตัวเองที่มากพอแล้วหรือยังคะ ขอบคุณที่กดติดตามเพื่อให้คุณไม่หลุดออกจากวงโคจรแห่งโอกาส